แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง
แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงหอม
อืม หอมแล้ววะนี่
หอมไข่มดแดง หอมไข่มดแดง
ไข่มดแดง FC จากโคราชนำมาให้เด้อนี่ นี่
ไข่มดแดง FC จากโคราชเด้อ
เอามาหลายก็บ่ได้เพิ่นว่ามันบ่มี
อืม บ่มีรถใส่มา
บ่มีรถใส่มา ไข่มดแดงหลายเพิ่นว่า
นี่จ้า ไข่ไข่ไม่ซื้อมาให้
อืม
แกงหน่อไม้ใส่ไข่
แกงไข่มดแดงใส่หน่อไม้
อยากกิน
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ
อยากกินต้องได้กิน อยากกินต้องได้กินของแซ่บมาเด้อ
อืม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ค่ะ
ขอบคุณ FC ทางโคราชเด้อ เพิ่นใจดีเอาไข่มดแดงมาฝาก
มีไข่มดแดงกับบักม่วงเด้ ได้เลยเด้อของฝากจากปู่ยศเด้อ ของฝากจากอาพึ่งเด้อได้เลยเด้อ
ของฝากจากโคราชเพิ่นว่า
ของฝากจากโคราชได้เลยเด้อ แซ่บคัก เบิ่งพุ่นนะไข่มดแดง นัวแหน่จักหน่อย
ก็มันสินัวเค็มได้เบิ่งน้ำก่อน
น่าจะ
อืม
ชิมก่อนเด้อ
เค็มหลายบ่มีผู้กินนำเด้
เค็ม
<laughs>
เค็มไปกินคนเดียว
เออ เค็มก็มีทางเดียวกินคนเดียวเหรอ
แซ่บ
แซ่บแน่นะ
แซ่บคนเดียว แซ่บ
เห็นบ่พี่น้องไข่มดแดง อู้ เสร็จแล้ว ใส่ถ้วยกินได้เลย
ไข่มดแดง
อ๋อ
ยามมื้อแลง หอมหวน
เป็นอาย อายมันมา
กัดยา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 อายทวนทวนอายทวนทวน
อายทวนทวนมาเลย แล้วแป๊บนึง มา เพิ่นจะกินกันบัดนี้
ตั้งระดับต้อง
โอ้ย ลุกกะโอยนั่งกะโอยแล้ว
บ่ต้องถ่ายเอาข่อยเด้อ
มีแกงไข่มดแดง แล้วก็มีส้มตำลาวลาว อันนี้ก็ไก่ย่างลาวลาว
ไก่ย่าง
<laughs>
ไก่ย่างพ่อใหญ่บ้าน
ไก่ย่างเจ้าของเองได้นี่นะ
เขากินข้าวเหนียว
เออ ไปกินข้าวเหนียวกันดิ
โอ้ยกินข้าวเหนียวกินไข่มดแดงด้วยเหรอเจ๊มาแล้วนะโอเคซีจบบ๊ายบาย
โอเคพี่น้อง บ๊ายบาย จุ๊บๆขอเวลารับประทานข้าวก่อน
บายบายจุ๊บจุ๊บ มาเด้อกินกินนำกันเด้อถ้าผู้ใด
มากินข้าว
มากินนำกันเด้อ
อยากก็มาเด้อกินนำกันเด้อเจ้า
โอ้ คนสวยมาแล้ว กินข้าวไหม
สวัสดีจ้า มีอย่างแน่ อย่างเดียวบ่จ้ะ กินเลย กินข้าวกับเจ๊คนสวยอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
คนผู้งามมากินข้าวซูมือนำมากินข้าวซูมือถ้าว่างเด้ถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็มาหาเนาะ ตักมึงดูตักมึงดูแกงอันนี้แกงอันไข่มดแดงนี่นะ
แกง
ซิมมึงดูแซ่บบ่จักว่าสิเบียร์
อร่อย
อร่อยมากมาย
อร่อย
โอเค
หลุดโลก
จบเกมแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะที่ส้มตำแฟมิลี่นะจ๊ะ เดี๋ยวพากินใหม่นะคะว่าจะทำอะไรกินต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอ้โห วัยรุ่นคนนั้นอือหือทำผมน่ารัก
แกงไข่มดแดง
เออ
ใส่หน่อไม้แซ
ก็เลยติดไว้โอ้ย
่บๆบ๊ายบาย
มันไม่ลงเพราะว่า